UR จงมา รุ้งมา รุ้ง โอ้โห ทำไมมันขาวอย่างนี้ ไม่มีทองเลย ซ้ำอื้อเลย <laughs> ซ้ำอันไหนไม่ซ้ำดันซ้ำอันที่อัพเต็มแล้ว <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ
課題が残ってるわよ。
กลับมาอีกครั้งกับการสุ่มกาชากับเกม Love Live School Idol Festival All Star นะครับ
こ れから音楽 室に行くの。よかったら。
พอดีว่าวันนี้มันมีตั๋วฟรีแจกจำนวนประมาณ 4-5 ใบได้นะ ก็เป็นตั๋วสุ่มกาชานะครับ โอเคกดรับไปเลย มาดูกันว่าวันนี้ผมจะดวงดีหรือว่าดวงซวยกับการสุ่มกาชาในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าจะไม่ซวยจนเกินไปนะ หวังว่าจะมีโชคอยู่บ้างนะโอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามีตั๋วอยู่ทั้งหมด 5 ใบ 1 ใบก็จะสุ่มได้การ์ดทั้งหมด 10 การ์ดด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ผมจะดวงดีหรือว่าดวงซวยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่าว่า จะดวงดีไหมนะ ไป กดไปเลย มา มา UR จงมา รุ้งมา รุ้ง โอ้โห รุ้งไม่ออกแฮะโอ้โห โอ้โห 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 ขาว ขาว สีขาวมาช่างบริสุทธิ์เหลือเกิน ซ้ำอีก SR 1เดียว ซ้ำซะแล้ว ซ้ำรัวๆแหละ รอบนี้ ซ้ำรัวๆยาวไป ยาวไป เพิ่งครั้งแรกนะ ยังเหลือตั้ง4ครั้ง คนเราอ่ะมันไม่ดวงซวยไปทั้งหมด5ครั้งหรอกใช่ไหม
Okay.
ครั้งแรกนี่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนนะ ให้แบบให้ดวงมัน warm ก่อน มัน warm up ก่อนเนาะ โอ้โห ซ้ำอื้อเลย <laughs> นะครั้งแรกเราจะมีโอกาสตั้ง4ครั้งนะครั้งนี้วอร์มไปก่อนนะวอร์มไปก่อน มา ครั้งที่2มา ครั้งนี้แหละบอกเลย UR ออกแน่นอนนะ มาโอ้โห <laughs> ทำไมมันขาวอย่างนี้ ไม่มีทองเลย แย่กว่ารอบแรกอีก โอ้ย โอ้โหทองมาใบแรกอีกแล้ว แล้วก็ขาวล้วน นี่โกโอยังดีใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่เอ้ยอย่างงี้สิ ถึงไม่ได้ UR แต่ได้ใบใหม่ก็ยังดีนะ
Okay.
แล้วก็ R ยาวๆ R ยาวๆซ้ำยาวๆนะทีนี้ โอเคกับการสุ่มรอบที่2เราก็ได้ SR Nico ใบใหม่มา1ใบนะ ก็ถือว่ายังดีที่ได้ใบใหม่นะ โอเครอบที่3คราวนี้แหละ UR ต้องมาเชื่อผมทุกคน เชื่อผมรอบนี้แหละ UR มาแน่นอนนะ คนเรามันไม่ซวยไปทุกครั้งหรอกนี่ไงเป็นไง เป็นไงบอกแล้วรอบนี้ UR ต้องมา มา กดไป UR มาแล้ว ขอแค่อย่างเดียวตอนนี้คืออย่าซ้ำ อย่าซ้ำนะ มา ซ้ำทีมีโกรธนะ ซ้ำทีมีโกรธนะบอกเลยSR ซ้ำมา1ใบ UR อย่าซ้ำนะมึงนะ มาลุ้นกัน
リンのあなたに勇気も元気もたっぷりあげるにゃ。だからリンと一緒に遊ぼうよ。
ว่าซ้ำแน่เลย นั่นไง <laughs> โอ้ ซ้ำอันไหนไม่ซ้ำดันซ้ำอันที่อัพเต็มแล้ว <laughs> โอ้ย น่า ซ้ำอันไหนไม่ซ้ำไปซ้ำอันใบที่มันอัพเต็มแล้ว โอ้โห ดวงกูทำด้วยอะไรวะเนี่ยไม่มีบุญเลย โอเคเราออกมาตั้งหลัก กันก่อน <laughs> มันแย่มา3รอบแล้วนะเหลืออีก2รอบนะ
小鳥の作る衣装は可愛いの。可愛く着こなせるように、私も努力しなくちゃ。
เหลืออีก2รอบนะ ขอดีๆอย่าซ้ำนะ มันเกลือมา3รอบแล้วนะ มารอบที่4 UR จงมา UR UR จงมา มา มานั่นแหละเยี่ยม มาอย่าซ้ำอีกนะ อย่าให้เหมือนรอบที่3นะ มา เสียงเข้มนะตอนนี้ ซ้ำทีโกรธจริงๆแล้ว มา โอ้ยเจ็บคอ <laughs> มาแล้ว1ใบ มา1ใบเองเหรอ ขอสัก2ก็ไม่ได้เนาะ มากี่มาก็ซ้ำแล้ว เปิดมาใบแรกก็ซ้ำแล้ว อย่าซ้ำนะมึง UR ซ้ำใบเดียวก็พอแล้ว อย่าให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจไปมากกว่านี้เลย
今、そこに何かいなかった？気のせいかしら。
เฮ้ย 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 เฮ้ยใบใหม่ เอริจัง ชื่นใจแล้ว ชื่นใจแล้ว โอเคสำหรับรอบที่ 4 ก็ได้ UR เอริจัง มา 1 ใบนะที่ไม่ซ้ำด้วยนะเป็นใบใหม่เลยนะ มาแล้วเราก็เดินทางมาถึงใบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ 5 ใบ ตอนนี้สุ่มไป 4 UR ออกมา 2 ซ้ำ 1 ไม่ซ้ำ 1 คือมันก็เกลือไหมมันก็เกลือนะ เสียไปตั้ง 4 ใบ UR ออกมาแค่ ใบเดียวที่มันไม่ซ้ำอีกใบหนึ่งซ้ำไม่นับ <laughs> อันซ้ำช่างมันไม่นับ โอเคใบสุดท้ายขอเด็ดๆโดนๆดีๆนะ
Okay.
ไปจัดไป ปิดคลิปสวยๆหน่อย นะ มา UR จงมาโอ้โหอดละ โอ้ย5ใบจะได้แค่ใบเดียวจริงเหรอ ตัว5ใบ UR 1ใบ สวยจริงๆ โอเคใบใหม่ ซ้ำ ซ้ำรัวๆครับคุณผู้ชมครับ ซ้ำอีกแล้ว ใบใหม่ใบเดียวก็แน่เลยคราวนี้ เรียบร้อย ก็สำหรับการสุ่มครั้งสุดท้ายก็ได้ SR มาริ ที่ไม่ซ้ำมา1ใบนะ เป็นมาริที่กำลังขี่หลังคานันอยู่นั่นเองนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็ ถ้าชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์ติชมมากันได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปสุ่มกาชาแบบนี้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ごめんなさい。いや、くすぐったいじゃない。今すぐやめてよね。